สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตรจากยามาดะกันค่ะ เมื่อแกะกล่องมาก็จะเจอกับสาย cable tie ทั้งหมด 3 สาย ให้ตัด 2 สายที่อยู่ด้านล่างเพราะว่าล้างมาจากโรงงาน และห้ามตัดสายข้างบนนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องสำหรับแผงควบคุมการแสดงผลค่าความบริสุทธิ์ของออกซิเจน และอัตราการไหลของออกซิเจน ปุ่มนี้จะเป็นสวิตช์ reset เมื่อเครื่อง overload ปุ่มจะเด้งเมื่อเครื่องร้อนเกินไป รอให้เครื่องเย็นแล้วกดปุ่มใช้งานได้ปกติค่ะ สวิตช์เปิดปิดเครื่องก็จะอยู่ที่ด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังก็จะมีตัวกรองนะคะสำหรับกรองฝุ่นแนะนำให้เช็คประมาณเดือนละครั้ง ถ้ามีฝุ่นเยอะก็สามารถล้างทำความสะอาด หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่ได้ค่ะ และด้านข้างก็จะมีตัวกรองสำหรับกรองเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย จะเป็นแผ่นกรองสักหลาดค่ะ ตัวนี้แนะนำให้ดูตามเวลาใช้งานจริงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันดำหรือว่าฝุ่นเยอะให้เรานำออกมาทำความสะอาดค่ะ สามารถล้างได้ด้วยน้ำอุ่นนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่ก็ได้ค่ะ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีช่องสำหรับใส่ของค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ ก็ใส่น้ำที่กระบอกทำความชื้นนะคะ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำกลั่นหรือว่าน้ำสะอาดค่ะ ใส่น้ำไม่เกินแม็กซิมัมนะคะ แล้วก็ไม่ต่ำกว่ามินิมัมค่ะ จากนั้นก็เสียบสาย เข้าที่ตัว กระบอกนะคะ กระบอกทำความชื้นแล้วก็ตัวเครื่องค่ะ นี่เสร็จแล้ว สำหรับวิธีการใช้งานค่ะก็กดเปิดเครื่องที่ปุ่มด้านนี้เลย
Intelligent oxygen therapy begins.
ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มนี้ปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิด เสียงค่ะ
Intelligent voice turn off. Intelligent voice turn on.
ด้านนี้จะเป็นจอแสดงเวลา สามารถเพิ่มเวลาได้โดยที่กดปุ่มบวกตรงนี้นะคะ
10 minutes. 20 minutes.
สามารถเพิ่มเวลาได้สูงสุด ถึง
40 minutes. 50 minutes.
480 นาที หรือว่า 8 ชั่วโมงค่ะ และปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับลด เวลา
Half hour. Uninterrupted oxygen therapy.
ค่านี้จะเป็นค่าระยะการสะสมเวลาการใช้งาน ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 6 ชั่วโมงค่ะ วงกลมสีเขียวด้านในนี้ก็คือจอแสดงค่าความบริสุทธิ์ของออกซิเจนจะอยู่ที่ 95% และด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าอัตราการไหลของออกซิเจนจะอยู่ที่ 2.4 ลิตรต่อนาทีค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับค่าออกซิเจน ซึ่งเราสามารถปรับค่าการไหลของออกซิเจนได้ ถ้าต้องการลดให้เราหมุนไปทางด้านขวาเพื่อลดปริมาณการไหลของออกซิเจน และหมุนไปทางด้านซ้ายเพื่อเพิ่มการไหลของออกซิเจน การไหลตัวนี้จะอยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 95% นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนไปที่ 5 ลิตร เครื่องนี้สามารถทำออกซิเจนได้ถึง 5 ลิตรต่อนาที และยังคงความบริสุทธิ์ของออกซิเจนอยู่ที่ 95% อยู่ค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มปริมาณการไหลของออกซิเจนได้สูงสุดอีกถึง 9.9 ลิตร เดี๋ยวเราจะลองหมุนไปให้ดูนะคะ
Intelligent voice turn on.
เครื่องนี้ยังสามารถปรับการไหลได้สูงสุดถึง 9.9 ลิตรต่อนาทีเลยนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าค่าความบริสุทธิ์ของออกซิเจนก็จะลดลงค่ะ สำหรับการแจ้งเตือนสัญลักษณ์ด้านข้างนี้ สัญลักษณ์สีเขียวหมายถึงระบบอยู่ในสภาพดีและความบริสุทธิ์ของออกซิเจนมากกว่า 82% สัญลักษณ์สีเหลืองกระพริบหมายถึงเมื่อความบริสุทธิ์ของออกซิเจนน้อยกว่า 82% และสัญลักษณ์สีแดงเมื่อความบริสุทธิ์ของออกซิเจนน้อยกว่า 50% เตือนเมื่อไฟฟ้าขัดข้อง หรือเตือนค่าการไหลของออกซิเจนต่ำ สำหรับการใช้งานสายแรกก็จะเป็นสายสำหรับคล้องจมูกค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายสำหรับคล้องจมูก แล้วก็เสียบสายเข้าที่กระบอกทำความชื้นนะคะ แล้วก็สอดสายเข้าที่จมูกของเรา แล้วก็คล้องไปที่หูค่ะ ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ เพื่อให้มันแน่น และนอกจากสายสำหรับคล้องจมูกแล้วก็ยังมีสายอีกแบบหนึ่งก็คือสายสำหรับครอบจมูกนะคะ เป็นสายสีเขียวแบบนี้เลย นอกจากนี้แล้วนะคะ ในกรณีฉุกเฉินก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง 2 คนค่ะ เพราะว่าเราจะมีซิลิโคนตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ถึง 2 คนพร้อมๆกันเลย แค่เราเสียบสายซิลิโคนตัวนี้เข้ากับกระบอกทำความชื้นนะคะ แล้วก็ใช้สายที่ 1 เสียบเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้สายที่ 2 เสียบเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง สามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง 2 คนเลยนะคะ ในกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าแนะนำให้ปรับค่าการไหลของออกซิเจนอยู่ที่ 9.9 ลิตรนะคะ ต่อนาทีค่ะ นอกจากให้ออกซิเจนได้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถพ่นยาได้ด้วยค่ะ โดยที่เขานะคะจะมีอุปกรณ์พ่นยามาให้ค่ะ แค่เราเสียบสายนะคะ ที่ตรงนี้เลย หมุนตรงนี้ แล้วก็เสียบสายนะคะ เราจะเห็นควันออกมานะคะ มีปริมาณสำหรับใส่ยาบอกอยู่นะคะ ว่าไม่เกินแม็กซิมัมและไม่ต่ำกว่ามินิมัมค่ะ นี่ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ที่หมุนสำหรับเพิ่มลดปริมาณยานะคะ ตามที่เราต้องการได้ค่ะ แล้วก็พ่นได้เลย เครื่องนี้นะคะสามารถใช้พร้อมกันได้นะคะ ระหว่างพ่นยานะคะ แล้วก็ให้ออกซิเจนนะคะ และนอกจากพ่นยาแบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้แบบหน้ากากครอบได้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับเด็กนะคะ ให้เราหมุนเอาตัวนี้ออก แล้วก็ เสียบ เข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้ครอบ แบบนี้ได้เลยค่ะ เครื่องผลิตออกซิเจนยามาดะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการหายใจ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว หายใจลำบากจากโรคปอดอักเสบ และยังสามารถใช้เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดให้กับผู้ป่วยโควิด-19 ได้ค่ะ